เร็วเร็วอย่าช้าไม่นักหน้าเหลือใหญ่
แลนี่ได้เป็นนก คิดแลนางๆวะนะ
ตื้อมาตื้อมาตื้อ
คนไหนก็นึกสนุกลุกขึ้นขยับ
เต็งเตะกระใจเลยคืนนี้
ขยับ ขยับขยับขยับเข้ามาไวไว ตั้งวงกันไว้ตรงหน้าหรือให้เอกชัยลา
ไม่มีใครนกกันเลยครับตามที่หาคนนกคนนี้ครับ
ไปดูอย่างไร พี่มาแล้วต้นแล้วเป็นนักดนตรีเพื่อนบ้านเป็นเป็นอย่างนึกรำคาญกันเลยสายใจ
นกอยู่แต่มันแต่ด้วนคนเดียวครับ
พี่มายืนรออยู่ที่ข้างรั้วอย่าให้เพื่อนไปโผล่หัวไปดูข้างใน
เฮ้า
เข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่าว่าได้ยินหมาเห่ารีบออกมาไวๆน้องสาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด
ตัวมิดตัวมิดอันไหนรวมแล้วรวมแล้ว
กา
ไอ้ยะ
ก็ไม่ได้
บ้านมัน
ไม่เกี่ยวก็เห็นดูว่าไอ้แดงตอนนี้เริ่มเอาไม้จิ้ม
ไอ้เหี้ย เอ้ย
ไอ้ยะ
กา ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ ไปช่วยกันช่วยพี่
อยู่กับพี่การใช่มาก่อนเลยมึงอ่ะตอย
ไปด้วยชอบกัดแต่ปลาย กาก็พวกผู้ชายพวกผู้ชายพี่ก็สวยเอ้ยเพื่อนก็สวยตากูหมากัด ป่วยจนเดินไม่ไหวจนเดินไม่ไหวสงสารเพื่อนมันป่วยยืนเอามือกุม กาก็เป็นใคร
ปีนี้ไม่เคยพบคนบ้าสิเพิ่งเห็นนี่
นี่อย่างไรมาว่าปีเลยมัน
ไอพี่ยืมลำโพงด้วย
เออพบคนบ้าสิอ่ะพี่
กินเบียร์ได้ไหม กินเบียร์ได้ไหม
กินแล้ว
อย่างเรื่อยอย่างเรื่อย
ลำโพงลำโพง
เออเดี๋ยวไปไปยิ้มให้กันนะ
กินกินกินเม็ดนี่ดื้อเลย
ยืมลำโพงนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปยับก่อนนู้
ลำโพง
เอาไม่เอาไม่เรา
ไม่เอาเลยปีนี้ปวดเพื่อ
เดี๋ยวสิท้ายมันตี
ปากกาหนึ่งปากกาหนึ่ง
ท้ายมันตีแล้ว
ปลาขึ้นมาสักครึ่ง
เจ๊เจ๊เอาดิไปทำมั้ยเจ๊ไปด้วย
เดี๋ยวไป
เอา เอาเดี๋ยว
ไม่เอาเอาเอาไม่เอาเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวโป้ง มีเอาไหมเดี๋ยวลงมาตาราง
เอาเลย โอเคใกล้แล้ว
มามาเดี๋ยวนั่งเดี๋ยว
เดี๋ยวลำโพงแล้วเดี๋ยวเอารถเก๋ให้เขาตา ไอ้เร็วนี่มึงอะเอาแต่
ไอ้ต้อยมายิ้มก่อนนะนี่ไอ้ต้อย
เออไปได้เลยคนละลำโพงใจนักนี่
มายกที่มายกที่กัน
ไปไปเอาเถอะ เอาไปไป
ไปเอาเรียว